มาต่ออีกแล้วค่ะ คลิปที่สี่นะคะทุกคน เอาเก็บเอาก่อน ดอกแรกแหกหมาน พูน งามๆนั่นน่ะเออ นี่ เอาเก็บเอาพี่น้อง <laughs> ทิ้งให้หัวโนไปเลย
โอ้ยอย่างนี้ทั้งใหญ่ทั้งแข็ง
ขาใหญ่ขาตันเนาะ นี่แหละสวยมาก แบบนี้แหละของแท้ที่ว่าสวย ดอกใหญ่ๆใส่ไปทับกันเดี๋ยวมันก็แตก
อืม
ถ้ามันอยู่ แบบบนๆก็ไม่เท่าไหร่หรอก นี่มัน เจออยู่ข้างล่างตรงกลางอย่างเงี้ยแป๊บเดียว มันหนักไง ถ้าอย่างเงี้ย
เนี่ยมองอย่างเงี้ยสวย
ใส่ทั้งถังเลยอ่ะ
นะ
ฮะ
มองอย่างเงี้ยมันสวย
อืมดอกใหญ่นะ
อืม
ดอกใหญ่ขาตั้นสวย อันนี้ไม่ได้เด้มันไหม้ ถ้าไม่มีก็ลงมา ปาด อืมขาโจขาวัยรุ่น เฮ็ดนาแลอีกแล้วพี่น้อง ตุ่มๆเลยคุณ ขาวจั๊วะ ขาตันโป๊ะ อาจจะไงอาจจะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีแรงแค่ไหน ว่าเหนื่อยมากไหม ถ้าไม่เหนื่อยมากก็จะไปตักบลูเบอร์รี่ไปขายเพื่อนๆ เหนื่อยสุดๆนอนดึกตื่นเช้าทุกวันเลย พูน
ตรงนี้อันนึง
อืมเห็นแล้ว เห็นตรงไหนก็เก็บเลยพี่ไม่เป็นไรหรอก เผื่ออีกคนนึงไม่เห็น
พี่ไปฝั่งนู้นเนี่ย
ฮะ
เอาฝั่งนี้
ข่อยค้านเข้าแล้วล่ะพี่น้องคารวะแล้วล่ะนี่ บายมากับแห้งหมดเนาะ คำมาแรงมากับแห้งหมด ตอนเช้าระโดดดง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  บายมาแรงมานี่แหละโอ้ย ค้านเก็บเอา <laughs> เอ้ย พี่น้อง อุ้ย ขาขาวโจ้ เห็นบ่นี่ เออ เห็น เว้ย
คิดถึงบ้านนะคนไหน
เห็นบ่ งามบ่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนี่แม่เนาะ อยู่บ้านเฮาอืดอืดแม่เนาะ คนเก็บขายเขาหูที่เขาก็ บ่สนใจนะเนาะ เขาพากิน ของเขาขายงามลงงามงาม นั่นหนอนบ่กินจักอัน อันนี้ขี้ดินเด้อนี่เอ้ย ขี้ดินแปะ เฮ้ย เอาเด้อนี่ ว้าว ดอกนั้นเก็บมาทำไมนะ ติดมา บางทีมันแตกๆเนี่ย เพราะว่ายืนไม่สะดวกนะทุกคน โอ้อันนี้เป็นปวก ยืนไม่สะดวกทุกคน ดู เห็นไหม ที่มันลาดขึ้นอย่างเงี้ย ยืนอยู่นี่ เห็นปะ อืม อืม มันก็เลยแบบว่านะนะ แตกบ้างช่างมัน ดูสิ พี่เขาหมดแรง <laughs> ทีแรกเก็บเอา เก็บเอา เก็บ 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 ตอนนี้เริ่มจะหมดแรงแล้ว <laughs> บ่ายสามละ เริ่ม เริ่มเก็บแบบว่า ช้าลงละ น้ำมันเริ่มหมด <laughs> อืมขี้ดินติดมา อืม ฝนลงอีกแล้ว อ๋อ โอ้ย ฝน ฝนลง พี่น้อง ฝนตก เดี๋ยวข่อยเก็บก่อนเด้อพี่น้องจ้า ปิดโทรศัพท์ก่อน โอ้ย พี่น้อง เปียกเบิด มัด
หนาว
เกือบข่อยมีแต่น้ำเต็มอยู่ โอ้ย ปุ่น บ่ทันหยุดเด้นั่นฝนนั่น อันนี้ซาลงแล้วล่ะ เห็นบ่ จากเห็ดแห้งๆข่อย <laughs> นี่ เห็ดแห้งๆตอนแรก โอ้ย เปียกมาลอกกอกแก๊ก ไปเจอกันอยู่เฮียนเด้อพี่น้อง ข่อยสิเทให้เบิ่งได้หลายส่ำใดมื้อนี้ โอ้ย กลับฮอดเฮียน โอ้ย พี่น้อง อาบน้ำสระผมเรียบร้อยแล้ว โอ้ย พุ่น เปียกเบิดสุกอย่าง <laughs> พุ่น บ่มีหม่องเปียก เบิ่ง <laughs> เห็ดฮอดเป็นน้ำเจิงเคิงพุ่น เห็นบ่ บ่ได้กินดีซ้ำ เก็บมา นี่น่ะ ทั้งหมดทั้งหมดวันนี้ มื้อนี้มื้อเดียวเด้นี่ อันนี้เก็บตอนเช้าเด้ นี่ เก็บตอนฝนตก เป็นจั่งใด ดอกต่างกันบ่ เห็นบ่นี่ คนละสีเลยเด้อ <laughs> โอ้ย สี อืม เห็นบ่นี่ คนละสีเลย อืม คนละสี นั่นล่ะจ้า พี่น้องเอ้ย ข่อยได้มื้อนี้ล่ะจ้า นี่ เมื่อยแฮง โอ้ย ระบม แฮงฟ้าวออกจากอัน นี่ <laughs> ข่อยเทน้ำออกจากเกิบเด้นั่น อืม จบคลิปแล้วล่ะ คลิปสุดท้ายนี่มันก็บ่รู้ว่าถ่ายไปจักนาทีแล้ว บ่ได้เช็คโทรศัพท์อิหยังเลย โอ้ย ทั้งฟ้าร้องฟ้าแลบปึ๊บปิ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 ๊บ <laughs> อยู่บ่ได้เปิดอาดลาดพี่น้องเอ้ย มาเจอกันใหม่เด้อจ้าคลิปหน้าเดี๋ยวเฮ็ดจั่งใดสิ อันนี้ย่างก็บ่ทันได้หมดอยู่ป่าก็ได้ เดี๋ยวสิไปซ้ำอยู่จ้ะ เจอกันเด้อจ้าคลิปหน้าค่ะ